สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่กับช่องนะคะของอันลิพายโตโยต้าป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะอันนำเสนอนะคะ เจ้านี้เลยค่ะ ตอนเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว 2.8 นะคะ ขับ 4 ตอนเดียวนะคะ วันนี้นะคะอันพามาดูโฉมใหม่การตกแต่งที่พร้อมจะบุกบ่า ฝ่าดงนะคะ พร้อมจะลุยขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ว่าวันนี้ เจ้าขับ 4 ของเราตัวนี้นะคะ ตอนเดียวคันนี้นะคะ เราตกแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวอันจะพาไปดูค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาสงวนค่าตัวของน้องนะคะ อยู่ที่นะคะ 714,000 บาทนะคะ รุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างไปเลยเช่น
อันจะพามาชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวในส่วนของตอนเดียวนะคะ ขับ 4 เครื่อง 2008 นะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 714,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ แปลงหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนไฟหน้าไฟตัดหมอกมาใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะทำมาใหม่นะคะ ตัวนี้ 6.5 นิ้วค่ะ ด้านข้างนะคะ ทางเรานะคะก็จะใส่เป็นบันไดข้างเหล็กหนานะคะ อย่างดีให้เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กเลนโซ่นะคะ บวกยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางดีเซนตินะคะ สเปคยางรุ่นนี้จะใช้เป็น 26570 R16 นะคะ ตัวนี้ใส่คอกเหล็กอย่างดีค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอันพาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้คันนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ อันก็ทำการเสริมแหนบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถบรรทุกได้ถึง 3 ตันนะคะ สามารถขนของได้ ด้านหลังนะคะ ก็จะสามารถ ลากจูงได้เลยนะคะ ตัวนี้แปลงไฟท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีสายลากจูงนะคะ เอาไว้เผื่อติดหล่มตกหลุมนะคะ ก็สามารถลากจูงกันได้เลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นสายบรรทุกแล้วก็สายลุยตัวจริงนะคะ สามารถนะคะ inbox สอบถามนะคะ โปรโมชั่นและรายละเอียดได้เลยนะคะสำหรับ ใครที่อยากได้แบบไหนนะคะ อันจัดให้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวอันพาดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถโทรต่อสายตรงกับอันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ค่ะ 096-994-3354 นะคะ หรือว่าสามารถ add Line ID อันมาได้เลยนะคะ 0806022251 นะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ มีให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวอันจัดให้ค่ะ อยากได้เป็นส่วนลดช่วยดาวน์ หรือว่าอยากได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าอยากได้เป็นของแถมของแต่งแบบนี้สามารถเลือกได้เลยค่ะ